วี ไอ พี ตรงนี้
หิววะกินข้าวกันดีกว่ามา โมหิวยัง
มันรอดมันปังมันเก๋อย่างนี้นะ
ถ้าหิวหรือยังกินข้าวไหมมาเดี๋ยวฉันเอาข้าวให้เด็กเอาข้าวมาให้
ฉันไม่กินฉันกินอาหารเม็ดเธอ
อุ๊ย ไอคอนสยาม
ที่รหัสไหม
ฮิปโปเป็นไงมั่ง นี่จะบอกว่าแตงโมคือเพื่อนที่ตั้งแต่มหาลัยนะ
นี่ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังนะ
ยังไงเล่า
Exclusive
อ่ะเล่านั่งนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆเมาเมา
ตรงนี้เมาเรื่องอะไรมาอยู่ตรงนี้นี่นี่เรา
ฉันไม่ได้เมาเรื่องอะไร ฉันก็แค่แบบเมื่อกี้ฉันก็
แต่เธอสวยขึ้นนะ
อะไรไปเรื่อยๆ แล้วก็คุยกับฮิปโป แล้วก็เราก็เห็นกันมานาน แล้วก็แบบอีดอกฉันก็นั่งคิดเมื่อวันนี้กูนั่งอยู่บนเรือที่แบบว่าอลังการเป็นงานที่แบบว่าอีดอกอยู่บนแม่น้ำเลยเนอะเห็นแบบวิวสวยมากเลย อีดอกเยียนนางเก่งจริงๆว่ะใครจะคิดว่าวันหนึ่งมันจะมาถึงขนาดนี้ได้
ไหนมือเอามือมาดูซิมีเข็มฉีดยาไหม
พี่โม
โอเคไม่มีแป๊บนึงนะแต่ทำไมทำท่าฉีด
ฮะ
อันนี้คือ
ไม่ไม่อันนี้ฉันสนิ้วล็อก
อ๋อนิ้ว
อีดอกจริงๆฉันภูมิใจในตัวเธอมากนะ
เธอสมัยก่อนจะบอกว่าสมัยก่อนแอนนาเดินตามแตงโมนะ
ใช่
แล้วก็จะบอกว่า
แตงโมแตงโมเดินตามนะ
ไม่ตามไม่ตามนี้ทุกวันนี้เราเราเท่าค่ะเราเท่ากัน
โอ้โหแอนนาไปถึงแบบอีดอกภูมิใจเยี่ยพูดแล้วน้ำตาจะไหล
แป๊บนึงปิดนมหน่อยปิดนมหน่อย โอเค เดี๋ยวภูมิใจภูมิใจมันจะออกมาทะลักทะล้น
วันนี้มึงยิ่งใหญ่มากอ่ะ
ไม่ไป
เอาอยู่แล้ว
ฉันยังทำตัวเหมือนเดิมนะ
มันเป็น
จริง
ฉันจะบอกให้ว่าอย่างหนึ่งอ่ะอย่าว่าฉันนะ
เออยังไงเล่า
เธอเป็นคนที่ทำรายการเมาส์ข่าวไม่ขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เธอจิตใจดีแล้วเธอไม่กล้าด่าคน
เธอรู้ด้วยไง
ไม่งั้นมันปังไปแล้วแอนนา
เธอรู้ได้ไง
อันนี้เรื่องจริง
ใช่ มันไม่เปรี้ยงเพราะอะไร เพราะเธอไม่พูดถึงใครในแง่ร้าย
นั้นฉันต้องพูดถึงคนอื่นในแง่ร้ายใช่ไหม
ไม่ เธอแบบว่าเธอเป็นคนที่รู้เรื่อง แต่เธอจะไม่พูดแรง เพราะฉะนั้นเธอก็ทำงานแบบเดิมนี่แหละ มีคนที่พูดแรงเขามีแบบเขามีตัวหลักอยู่แล้ว
ตัวฟาดให้คนอื่นฟาดไป
แต่ส่วนเธอเธอก็อธิบายในเรื่องราวไป
เป็นซอฟต์ใสอธิบายหนึ่ง
แต่เรื่องจริงอ่ะลงตัว
นะฮะ
พี่กับเธอ
อ่ะแล้วช่วงนี้เธอทำอะไรอยู่
ช่วงนี้ฉันก็
อ่ะสัมภาษณ์สื่อหน่อยสัมภาษณ์สื่อหน่อย นี่ไม่ได้ว่านะแอนนาเนี่ยแอนนาฮิปโปนะฮะแล้วก็แตงโมเนี่ยนะฮะเป็นเพื่อนสมัยเรียน สมัยนั้นเนี่ยยังคุยอยู่เลยแตงโมยังคุยเลยจะมันจะมีอีกคนนึงใครนะ
ยังไง
ใคร
ใครนะฮิปโป
พี่แนมหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ที่ตอนนั้นน่ะเราจะลากกันไปอ่ะ จะมีหล่อนมีฉัน แล้วก็มี
มีหนู
แค่เหรอ
อีกคนเพื่อนหล่อนน่ะที่
เจ๊เป๋าเหรอ
เจ๊เป๋า
อีเป๋าไง
กระเป๋าชล
เออกระเป๋า
พิโลกเป่าพิโลก
กระเป๋าพิษณุโลก
นี่
ก็จะกระเตงกันไป
อันนี้คือรุ่นเดียวกันใช่ไหมผ่านไปพุดเดิ้ลมันคือรุ่นน้องฝ่ายรหัส
พุดเดิ้ลเนี่ย
นี่คือสาย
รหัส
นี่สายรหัส
สายรหัสจริงเลยเหรอ
สายรหัสกันจริง
แต่ความแม่กับความลูกดูความแรงดิ
พุดเดิ้ลเนี่ยบอกก่อนพุดเดิ้ลนี่คือรุ่นน้องที่มหาลัยนะ
ดูความแรง
แล้วรู้ไหมว่าตอนที่เรียนเนี่ยนะฮะดิฉันเดินไปหาพุดเดิ้ลแล้วบอกว่าเดี๋ยวเรียนจบมาทำงานกับพี่เลยนะ
มาสิ
เออ
ไม่ใช่บอกว่าเรียนจบมาทำงานบอกรีบเรียนจบให้เร็วที่สุดหมายถึงว่าเหมือนพรุ่งนี้ต้องเรียนจบแล้วอะ
รีบเรียนจบให้เร็วที่สุด
อ๋อ
เนี่ย ตอนมาพูดอะ
คือพวกเราเป็นทีมเวิร์กมาก
ใช่ เราอยู่กันเป็นนี่รุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นน้องมหาลัยนะ
มันคือเพื่อนอ่ะ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ฉันก็อ่ะฉันเข้ามาก่อนฉันก็โง่งกทำงานพวกเธอก็เรียนจบมาหาประสบการณ์จนแบบจนพวกเธอแบบว่ามีประสบการณ์แบบลงตัวแล้วฉันเรียนจบฉันเรียนจบตรีแล้วกำลังเรียนต่อโทอยู่
แต่ตอนนี้เธอเรียนจบยัง ทำไมเธอเก่งจังเลยอ่ะ
ว้า ว
ฉันไม่เคยฉันพูดตรงๆแบบไม่ตอแหลนะอย่าว่าฉันนะฉันไม่คิดว่าเธอจะเรียนจบ
ใช่ไหมะ
ฉันไม่คิดว่าเธอจะเรียนจบจะบอกว่าแตงโมสมัยเรียนอ่ะเวลาตอนเรียนนะเรียนเก่งมาก
แต่ไม่แต่
แม่
คะแนนเต็มร้อยอ่ะ
แต่ไม่เรียน
ไม่แม่อยู่กับตัวอันนี้ไม่หนู
คะแนนเต็มหนึ่งร้อยอย่างน้อยต้องได้เก้าสิบเก้าเนี่ยบอกเลยว่าแตงโมเคยทำได้เก้าสิบสามนะยะ
อยากฟังความความเร็วอะ
แต่
จำได้ไหมพี่นะ
แต่เวลา
แม่
แต่เวลามีงานก็คือไม่สนเรียนเลยเป็นคนทำสองอย่างไม่ได้
จริงๆถ้านางไม่เล่นละครสมัยนั้นนางคงเป็นเรียนด็อกเตอร์อ่ะ
เอาจริงเหรอ
เออ
จริงนางเรียนเก่งมากนางนางสามารถจำข้อสอบได้หมด
ฉันจบ ฉันจบตีฉันจบตีใบนี้สามจุดสี่หนึ่ง
เห็นไหมล่ะ
โอ้โห
สามจุดสี่หนึ่ง
และ
จบที่ไหนจบที่ไหนเล่าสิ
วิชาอะไร
รังสิตอ่ะ
วิชาอะไรสาขา
จะโหเป็นศิลปศาสตร์บัณฑิต Leadership of โหยาวผู้นำทางเศรษฐกิจและการเมืองเออใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
เรียน
ใช่
นี่ทำ
ใช่
การเมือง
การเมืองเหรอ
ก็ตอนหลังนางมาแนะนำฉันเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเรื่องเงินเรื่องทองนางรู้หมดเลยนะ
เออ
อ๋อ
ยังงงอยู่เลยว่าอานางมาสายนี้
เห็นว่าแอนนามีทุนแล้วมีศักยภาพ
อ่าฮะ
แล้วฉันก็แค่รู้ทฤษฎีมาแต่ฉันไม่ได้มีทุนไม่มีศักยภาพก็ถ้างั้นก็เอาเอาความรู้ให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนไปแบบ
ต่อยอด
ต่อยอดแล้วใช้แบบว่าวิชาฉันไปต่อยอดเกี่ยวกับเงินเงินในอนาคตเลยเงินดิจิตอลอะไรต่างๆบอกเลยว่าแอนนาต้องต้องเรียนรู้ได้
อ๋อ
เออ
แล้ว
จริงๆ ฉันไม่เคยคิดเรื่องขุดเหมืองขุดอะไรนะตอนหลังฉันเริ่มหันมามองแล้ว
เออต้องคิดได้
เอาเหรอ
จริงหลังๆฉันรู้แล้วนะว่าฉันเริ่มสืบราคาการ์ดจอแล้วนะ
แล้วต้องคิดได้แล้ว เธอเดี๋ยวนี้
เอาลาแล้วเอาแล้ว
เด็กเด็กมหาลัยนะเธอหรือเด็กมปลายบางคนเขา
อ่าฮะ
เก่งมาก
เปิดพอร์ตกันแล้ว
จริงเปิดบอร์ดหาเงินกันแล้วนะ
เขาเปิดพอร์ตกันแล้ว
นี่ไงเราโดดแอปพลิเคชันไม่เป็นเลย
นี่ไม่รู้ใช่ไหม